ยังไงกันต่อ
แล้วไปคุยเขาก่อนก็ได้พี่ เขาเขาไม่ให้หมูเข้านะพี่
ผมผมยิ้มให้เขาแล้ว ไป ตัวรถรถรถที่จะไม่ได้ <laughs> นี่คือทางขึ้นนะครับ แต่ว่าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้รถวิบากเราขึ้นไป รวมถึงมอเตอร์ไซค์ทุกชนิดก็ขึ้นไม่ได้ ต้องเป็นรถแบบ แบบไงอะรถทั่วไปรถกระบะรถอะไรเงี้ยครับ แล้วต้องไปซื้อตั๋วด้วยที่ด่านนะครับ แต่บรรยากาศร่มรื่นมากที่นี่ อืม
ใช่ใช่ข้างบนมันมีแบบที่ เออเออเออ
มีติดแม่น้ำด้วยเหรอ
แม่น้ำครับก็เนี่ยแม่น้ำเส้นนู้นอะไหลลงแกง
แม่น้ำเพชรตลอดถ้า
ไหล
อืม
มันติดแม่น้ำเพชรตลอด
ลงแกงแกงก็ถึงจะปล่อยทีนึงอันนั้นน่ะต้นแม่น้ำเลย น้ำเย็น
เที่ยวได้ ตกปลากระดงนี่ก็เปิดโอเพ่นท่องเที่ยว
อืม
เพราะตอนแรกผมว่าจะไปนู่นเลยปามา
อ๋อ อดเข้า อ๋อ คือถ้าเกิดว่า
ปลาปลามาปลามาก็ทางก็ดีแล้วเดี๋ยวนี้
หมู่บ้านบ้านปาหมากอ่ะผมเคยไปเมื่อสิบ
ก็มีโรงเรียนตชดมีอะไรเหมือนกัน
อืมบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันทำทางดีแล้วไม่ต้องข้ามน้ำเลยมันทำทางตัดขึ้นเขาเลยเดี๋ยวนี้
ก็ก็ พี่ผมไปเลี้ยงเด็กเขาเอารถเก๋งไปสบาย
ปาหมากอะนะ
ใช่ไหม
นี่ผมผมเพิ่งก็ผมมาช่วยงานอยู่ที่แพรกตะขอผมเพิ่งย้ายมาได้สามสี่เดือนเนี่ยย้ายมาจากนู่น
อืม
ปาหมาก
วัดคือ
มาแบบ ที่โรงเรียนที่แบบว่ากันดารกันดารที่แบบต้องการของอะไรอย่างงี้หน่อยเงี้ยครับแถวเนี้ย
ว่าโรงเรียนโรงเรียนรัฐข้างนอกข้างนอกอ่ะ
ก็มีเยอะมันก็มีเยอะนะพี่ขึ้นขึ้นไปที่ทางนู้นเป็นโรงเรียนที่ว่า
ก็เราก็คุยแบบเนียนๆไปนะครับปรากฏว่าสุดท้ายก็คือ
ตั้งแต่พวกคุณครูไทยอะไรเข้าไปมัน มันก็เป็นโรงเรียนที่
ก็ไม่ให้เข้าอะครับ <laughs> และอย่างหนึ่งก็คือถ้าจะมานะครับ
ไม่มีไฟฟ้า มีแต่ใช้ไฟโซลาร์เซลล์อะไรพวกนั้น
อืม
ก็คือเราจะต้องไปตีตั๋วนะฮะ
ความต้องการมันจะมากกว่า
ทางไหนแล้วไป
จากแก่งกระจาน
ที่ว่าเขา
ทางไหนนะ
นะครับ
มี
แล้วถึงจะมีสิทธิ์
ไฟฟ้าใช้แล้วใช่ไหม
ไปทางไหนนะ
ขึ้นที่นี่ได้นะครับ คือเอาง่ายๆว่าต้องทำเรื่องสองชั้นนะครับ
โอ้ยใครก็ต้องเข้าที่บึงนคร
ก็คือไปทำเรื่องที่
ขึ้นมาลองพับก็ได้วิ่งตรงขึ้นไปเลย
แก่งกระจานแล้วก็จะ ว่าเรามาทำอะไรมาเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับ
จะมีป้ายบอก
แล้วก็ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปได้ แล้วก็
ไกล
ไกลกันดารอย่างนั้นเลยทางลูกหนังนั่นแหละกันดารงั้นเลยนั่นน่ะถึงนั่นน่ะถึงจะกันดารจริงพี่
รถมอเตอร์ไซค์ก็คือไม่ให้ขึ้นเลยนะครับ
อืม
อ่า
ก็ในที่พูดคุยกันอยู่ตอนนี้นะฮะเราก็ได้ข้อมูลพิเศษนะฮะว่า
ไปโอเคงั้นเราเอาประชุมทีมมา มาครับ
มันมีน้ำตกพิเศษ
ประชุมทีม
อ่า เป็นสถานที่ลับนะฮะซ่อนอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
นั่น แค่แค่น้ำก็น้ำ นี้เราต้องมา
ก็ถือว่าเอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะ
อืม
ผมพาเพื่อนไปเที่ยวที่นั่นแทนแล้วกันโอเคนะฮะ
ได้ ป้ายนี้
วันนี้ก็เฟลเล็กน้อยนะฮะ
ก็ดีนะ เด็กน่าจะชอบปะ
ไอ้วัยรุ่น เอาไงดี
กลับดิ
รีบไปไหนก็มาถึงแล้วก็นั่งเล่นก่อน
นั่งเล่นก่อนคือเราจะ ทำอะไรอะเดิน
คือมีไวไฟ แล้วไง
มีไวไฟตรงนี้ด้วยเหรอ
มีเน็ตไง เอ ไอ เอส
ปล่อย
สุดยอด
ผมคิดเป็นนาทีนะพี่
นี่เรา
เก็บไก่สันได้เลยตามสบาย
ถ่ายมาจนจบคลิปเราก็อดไปนะครับ
อย่าร้องสิไม่เอา
ไม่เสร็จเลย งานนี้
เอาติดรถกับเขาไปได้ไหม
นะ ติดรถเจ้าหน้าที่ ออกมารถหาย
ว่าจะเข้าไปขี่รถเลย
อะไรนะ
<laughs> ก็บอกเขาตรงๆว่าจะขี่เขาเล่นอาจจะให้ก็ได้ บางทีเราคุยเป็นการเป็นงานเขากลัวว่าเดี๋ยวเราพูดไม่ดีเขาก็ไปฟ้องอะไรเงี้ย
เออ
พี่ขอขี่หน่อยนะ อ่าไปไปไป
ฟุกอีก
ฟุก
ได้
เร็วๆนะพี่ชั่วโมงเดียวพอรีบกลับมา
บอกให้เนี่ยแตะแตะทางนะเอาลิ้นแตะแตะทาง
จะถึงอยู่แล้วอันนี้เดียวเองแล้ว จบไปแล้วนะครับหนึ่งทริปที่เราไปไม่รอดนะครับ
อารมณ์อารมณ์นี้แหละ ธุรกรรมอะ ที่เข้าไปไปเจอตชดโบกอะแม่เข้าแม่เข้า
ก็เป็นอีกหนึ่งทริปขับมาเที่ยวแค่นี้พอนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้นะครับไม่เสร็จอีกไม่สำเร็จอีกแล้ว
อีกหนึ่งอีกหนึ่งสถานที่
อีกหนึ่งครั้งที่ไม่สำเร็จอีกแล้วนะครับ
ความจริง
โอเคครับล่ำลาภาพกันด้วยความงามของต้นไม้
อัพโหลดอัพเลยอย่าเพิ่งไปไหนนะอัพเสร็จก่อนค่อย
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมแล้วก็เพื่อนๆที่เป็น biker หลายๆคนนะฮะ บางครั้งปลายทางที่เราวางแผนเอาไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างแผนที่เราวางไว้เสมอนะ โดยเฉพาะการเดินทางด้วยรถสองล้อเนี่ย มันมีอุปสรรคเข้ามามันมีรายละเอียดมีเสน่ห์ของมันในตัวของมันนะฮะ บางครั้งมันอาจจะทำให้เราพิชิตในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ไม่ได้ แต่จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าความสุขของการที่เราได้ออกทริปนะฮะ กับเพื่อนๆของเรานะฮะไปกับรถคู่ใจนะฮะผมว่าตลอดการเดินทางที่เราได้อยู่บนเบาะตลอดการเดินทางที่เราได้มองเห็นเส้นทางใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นนะฮะ แล้วก็แรง torque ของรถ ลมที่พัดผ่านผมของเรา ผมว่า แค่นี้มันก็โคตรคุ้มแล้วสำหรับ คนที่ชอบเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์แล้วล่ะครับ หลายๆครั้งที่เวลาคนที่เขาขับรถยนต์แล้วเขามองเห็นคนที่เป็น biker แล้วขี่รถตากแดดกลางฝนเป็นเวลา หลายๆชั่วโมงติดกันนะฮะ ทำไมพวกเราทำได้ทำไมพวกเราอยากที่จะทำนี่แหละครับ เสน่ห์ของมอเตอร์ไซค์ โอเคทริปนี้นะอาจจะ fail นะฮะในจุดที่ โม้ว่าจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะฮะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงผมท้ายคลิปนะผมมีอ่าบรรยากาศรั่วๆนะฮะที่เราเดินไปเที่ยวสถานที่สุดฮิตอย่างเขื่อนแก่งกระจานนะฮะอันนี้ ใครที่เคยมาแล้วก็ขออภัยนะฮะดูซ้ำไปละกันแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะ ก็ อยากให้มาดูบรรยากาศก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝาก แชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็สำหรับ คลิปหน้าสัญญาจะพาเข้าป่าอีกครั้งและจะทำให้ได้สำเร็จโอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับที่เชอร์เบเกอร์ครับผม
ก็จะมาตัดภาพมาที่การพาเดินเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานอันแรงแค้นของเรา ดูสิครับ เราจะเห็นข้างล่างนะว่าเป็นตัว Wildebeest นะครับจากทุ่งสวรรณะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะตัวอะไรนะ
<laughs> Wildebeest
เป็นไง
หรือว่าวัวนั่นเอง
อ๋อ
นะครับดูครับ
ไฟยังไม่ได้ปิดเลย
ไหนอ๋อ
ไม่ปิดด้วย
นะครับ น้ำวันนี้ยังไม่เต็มเขื่อนนะแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับโอเค มา cut scene cut scene ก่อนยี่สิบบาทครับ
นั่นแหละมันใกล้แป๊บเดียว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ไปสวนผึ้งอะจบเลยเนี่ย
เอาดูก่อนด้วย อ๋อ
ฝนตกโลกด้วยขึ้นไปเจอไงก็เจอหมอกอ่ะ
โอ้
เออ
ท้าเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ไม่ว่างนะ บอกไว้ก่อนพรุ่งนี้ว่างไม่ต้องชวน
ป่ะ
ไม่ใช่นี่มันมันค่าสวนผึ้งมัน
อร่อยปะ
อร่อยอ่ะ ฝั่งนู้นนักท่องเที่ยวนะฮะอันนี้ชาวเกาหลีนะครับผมเกาหลีเหนือด้วย มาหา location วางระเบิด
ชื่ออะไร มา
โชคมึนจัง โชคจองมึง ห้ามกางเต็นท์บริเวณนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรวะไคลแม็กเหรอของที่นี่อ่ะ
ต้องมาเดินสะพานนี้
อืม
นี่คือสะพานอะไรพี่โชค
หืม
มีความรู้ไหมฮะ
คือสะพานอะไร มีชื่อไหม
แก่งกระจานนะครับ ภาษาอังกฤษคือแก่งกระจานบลิก
สิบปีที่แล้วมันกั้นเขากั้นที่เดิมแล้วนะ จริงๆไม่ได้คิดอยากจะมานะมันไม่มีที่แล้วจริง
ก็เฟลไปแล้วอะที่เมื่อกี้เราเฟลไปเราก็ต้อง นี่นี่ถ้าเอาไปถ่ายถ่ายค่ายทหารนี่แม่งโดนยิงสวนมาเลยนะ ด้าแม่งเป็นปืนเลยดูดิ โอ้โหเอาเลยผมอย่าไปอยู่ใกล้กันผมนี่ผมก็เริ่มอายแล้วเหมือนกันนะ นะนี่มันก็อายแล้วเหมือนกันนะ อ๋อนี่เรื่องที่ออยมาแสดง
เรื่องที่ออนมาแสดง
เด็กเก่าโรงเรียนเรา อ่ะ เพื่อความปลอดภัยไม่เกินยี่สิบห้าคนครูซันเดินลงไปก็ตัดเหลือยี่สิบ
พี่ลงไปเลย
เอางี้เดี๋ยววันนี้เราภารกิจนะครับเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็กลับมาฝั่งนี้
มันเปิดให้ไปเหรอ
นี่ไง
เหมือนไม่พี่ไป
ไม่ได้มันกั้นแค่ตรงนั้นเอง กั้นแค่ครึ่งนึง
คืนนึงก็เอามา
ไม่ไปละ
ทำไมอ่ะ
กลัว
ตุ๊ด แสดงมันต้องโยกโยกแน่ๆเลย โอเค <laughs> มันเดี๋ยวพอผมเดินมามันจะสั่นกว่าเดิม <laughs> อ่าพี่ถ่ายกันครับ ให้พี่ก็ถ่าย
โทษนะครับ เฮียไม่กล้าไป
เอามันได้แค่ครึ่งเดียวเองนะ
สะพานเขาแข็งแข็งแข็งแรงใช่ไหม
อืม อ่ะเดินเข้ามาก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะครบยี่สิบห้าคน เดี๋ยวรีบเดินออกไม่ทัน
ได้แค่ตรงกลางที่มัน เหี้ยไม้ยังหักเลย ตอนปานมันโอเคใช่ปะ ก็นี่ไงก็ยังนี่อยู่ มันโอเคนะ
ก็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 
<laughs> เดี๋ยวตรง
เริ่มเริ่มจะสั่นแล้วเนี่ย
อ๋ออยู่ตรงกลางมากมันจะสั่นสั่นมาก
พี่ไปก่อนแล้วกัน
เอาเลยครับ
เอ้าพี่ไม่ไปก่อนล่ะ
อ่ะมาดูเฮ้ยโชคพี่โชคมาไหวไหมนะ ตรงนี้มี คิวเรือคิวเรือ คิวเรือนะ สามารถ ไป เที่ยวตามเกาะ แล้วก็ไปหาปลาได้นะอันนี้ก็มีลุงกับป้านะครับ นี่สวีทมากนะครับ คลิปนี้นี่ชิวๆเรื่อยๆแล้วกัน สะพานมันได้ไปแค่ครึ่งเดียวเองนะ ทำไมเขาไม่ให้ไปหมดเลยนะ
เขาไม่ให้เข้าป่า
พี่แต่ถ้ามีคนเขาให้ไปจริงว่าไปนู่นแล้วแต่คือมันมันอันตรายหรือเปล่าไง
อ๋อ แต่นี่คือมันล็อกล็อกดูจะล็อกเยอะด้วยนะ ของกระจุยเลยกะแบบไม่ต้องไปเลย
เอาคนบางคนมันรอดไปได้นะพี่ถ้าคนมันทะลึ่งไปอ่ะ
ตัวเล็กๆกันนะ
เออ
โอเค ก็ดูวิวแค่นี้พอ โอ้ น้ำมันแห้งหมดเลยเว้ย นะครับคุณอ๊อฟ แก้มือจากตรงเมื่อกี้
ได้อยู่ เฮ้ยมันพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะ เมื่อก่อนมานี่เป็นแบบดินดินแดงลูกรังลูกรัง
เฮ้ยเอางี้ไหม เช่าเรือไปไหมเราก็นั่งไปตามเกาะแก่ง
เออไปปะ
เนี่ยแล้วก็ชวนชวนเพื่อนพี่ๆเข้าไปนะหุ้นตังกันไปมันไม่แพงนะเว้ย
เท่าไหร่
ไม่รู้ไงสมมติอ่ะเมื่อเขาคิดหกร้อยอุ้ยพี่มีความรู้สึกว่าพี่เวียนหัว
ประมาณพันกว่าบาท
แต่มันก็
น่าจะเที่ยว
นี่ตามมาอย่างนี้ก็ได้
น่าจะเที่ยวเที่ยวประมาณแปดร้อย
ไม่ได้มาเอาอย่างนี้
เที่ยวประมาณแปดร้อยแล้วก็สมมติก็
ของใครร้อง
ก็ก็หุ้นหุ้นกัน ไม้บางช่วงก็มีผุพังกันไปนะฮะ
สวยเลยเหรอกดปุ๊บสวยไปนะ ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ตอนนั้นเราก็จะเจอผู้ที่กำลังใช้เครื่องตรวจจับวัตถุระเบิดอยู่
โฟกัสไปที่หน้ากัน
<laughs> โอเค ไปต่อไปแล้วกลับมายืนงงตรงนี้นานแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู วิวฝั่งนู้นนะครับ ยาวไปเลยนะ
ดูมันจ้อง
ตอนนี้คือน้ำมันไม่มีจริงๆ
ระวังนะอีกขั้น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 หนึ่งมันหลวมนั่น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 
เออคันที่มึงเหยียบน่ะ
มึงจะเหยียบทำไมนะบอกมันหลวม ก้าวไปอีกดิเออก้าวไปอีกไปอีก ไปอีก
โอ้ยแต่มันลำบากเนาะกลับเถอะ <laughs> ไปเถอะ
ไม่ได้ได้
ไปฮาฮาไป
ติดที่แดงพอดีเลย
พัชรี
นะ
อยู่ในอาการที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ไม่สมควรสมควรลบเดี๋ยวนี้
เออ ไม่คนจะถ่ายนู้นแล้วที่มีเด็ก
วิ เสียงเหมือนอะไรหัก
พี่จิ๊บพี่จิ๊บ
อาล่ำลานะครับความงามของสะพานแก่งกระจาน นะจ๊ะ
แป๊บนึงอีกรูปนึงนะค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
โอ้เท่อะ ทำอะไรครับ
แต่รูปเก็บไว้นะ
เคยเคยมาแล้วอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
คัดซีนคัดซีนก่อน
ไม่ใช่ฉันไม่หิวฉันไม่ไม่โอเค
ถ้าเธอไม่โอเคแต่คนอื่นเขาไม่โอเคกว่า
ก็นี่ไงไก่ปิ้งอะไรก็มี
อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง <laughs> โอเคนะครับก็มีสนับสนุนคนที่น่าซื้อกันตอนนี้เขามีน้ำ น้ำตาลสดนะฮะ ก็ซื้อไปแค่ยี่สิบบาท ได้เยอะอยู่ นะ ที่กลางเต็นท์ถ้ากลางคืนน่าจะสวยนะตรงจุดเนี้ยนะมานอนดูดาวแบบโหแบบ เหมือนเป็นแบบนอนแล้วแบบมองพาโนรามามีดาวมีอะไรเต็มเลย ไงพี่โชควันนี้สนุกไหมครับพี่หลงหลงมางงง
ว่าดี
<laughs> ผิดหวังปนความผิดหวังซ้อนซ้ำซ้อนกันไป
เราไปกินกะเพราเป็ดดีกว่า
ยังไง <laughs> จุดมุ่งหมายกับเขาเป็ดเหรอครับ กลับไปมันจะทันหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวผมมีร้านอื่นแนะนำดีกว่า
ไม่ไม่ไม่เอาแล้ว
อิ่มแล้ว โอเคไปเดี๋ยวไปกันต่ออีกคลิปหนึ่ง เราจะดูว่าคุณโชคจะเริ่มเก็บอุปกรณ์อะไรก่อนนะฮะ <laughs> โอเค
อ่าคลิปนี้ก็คงต้องลาแล้วจริงๆนะฮะ บรรยากาศสันเขื่อนของแก่งกระจานนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ผ่านสักงั้นนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับแล้วเดี๋ยวฝากไว้นะฮะให้เพื่อนๆชมเส้นทางขากลับแล้วกันเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ใครชอบนะฮะก็กดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ลาจริงๆแล้วโอกาสหน้าสัญญาแก้มือนะพาเพื่อนไปเที่ยวแน่นอนครับโอเคครับ